วันเสาร์ครับพี่น้อง เข้าป่าเข้าดงอีกรอบครับ ช่วง 4 โมงเช้า ไปลุ้นนำกันนี่ครับ มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ ไปครับ หาเห็ดรอบสายครับ สายวันเสาร์
หาเห็ดค่ะ หาเห็ด ลูกตาย
พอแล้วครับ ดอกแรกแหกหมาน เห็ดกอแดงครับ เห็ดกอแดง ดอกงามๆ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดกอแดง ไข่เห็ดละโงกครับ
ไปกองไหนปะ
ไข่ใหญ่ๆ งามๆ
ฮะ
เห็ดกอครับ ดอกน้อยๆ ดอกหนึ่งครับ เห็ดกอ พี่น้องก็หลายครับ เข้าป่าหาเห็ด คนเข้าคนออกครับ เต็มป่าอีหลีเลย พี่น้อง เบิ่งจุ่มนี่เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ดอก ห้าดอก ดอกงามๆ เลย เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้ง งามบ่พี่น้อง งามบ่นี่ งามๆ เลย เห็ดเผิ้งสวิง สวอเสว สองดอกครับ เผิ้งสวิงครับ สวอเสว ดอกกำลังงาม ครับ เห็ดเผิ้งสวิงครับ เห็ดสวอเสว ดอกงามๆ เห็ดเผิ้งครับ สองดอก ครับพี่น้อง เข้าป่าเห็ดรอบสายๆ ครับ ของวันเสาร์ วันที่ 20 กรกฎาคมครับ เบิ่งผลงานครับ รอบสายๆ ได้แหน่บ่หลายครับ คนหาหลายๆ พี่น้อง เต็มป่าเต็มดง ได้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ